เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายทวีพงษ์ ชัยดิษฐ์ ผู้ว่าการการแห่งชาติ มอบหมายให้นายเทพฤทธิ์ ฤทธิณรงค์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการแห่งชาติ เป็นประธานเปิดโครงการอบรมส่งเสริมบทบาทผู้นำตามธรรมชาติ ในโครงการและการสร้างเครือข่ายเพื่อการพัฒนาชุมชน โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนห้วยขวาง ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายสุรพล อริยปัญโญทัย ผู้อำนวยการฝ่ายฟื้นฟูและพัฒนาเมือง คณะกรรมการชุมชน และผู้นำตามธรรมชาติในโครงการแขกชุมชนห้วยขวาง จำนวน หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมอบรม ณ โรงแรมเวลคัม จอมเทียนบีชพัทยา จังหวัดชลบุรี
วันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าการการแห่งชาติให้มาเป็นประธานเปิดโครงการอบรม ส่งเสริมบทบาทผู้นำตามธรรมชาติและการสร้างเครือข่ายในการพัฒนาชุมชนนะครับโครงการห้วยฝางนี้เป็นโครงการที่เกิด หลังจากดินแดงไม่กี่ปีก็ประมาณตอนนี้ก็ประมาณห้าสิบปีแล้วนะเป็นอาคารที่เก่าแก่นะครับตอนนี้ก็ ความแข็งแรงของอาคารก็ลดน้อยลงการแข่งชาติก็ได้แผนฟื้นฟูนะครับก็ได้จัดอบรมผู้นำชุมชนนะเพื่อสร้างเครือข่ายในความตามเข้าใจกับผู้อยู่อาศัยชุมชนนะครับ
ในชุมชนเนี่ยถ้าเราทำคนเดียวนี่มันเป็นไปไม่ได้ ก็อย่างโครงการนี้ที่จัดมาเนี่ยผมว่าดีมาก คือเรียกเอาตัวแทนของชุมชนมาก็มีสามสิบแปดแฟลต เราเอาสามสิบแปดคนหรือว่าร้อยคนเนี่ยบางคนอาจจะไม่ถนัดทางนี้แต่คนเรามาปรึกษาหารือร่วมกัน ในการพัฒนาผมว่าดีที่สุดครับที่ได้จัดมาครั้งนี้ก็ขอกราบขอบคุณไปยังท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติตลอดตอนทั้งเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่มาบรรยายแล้วก็จัดเอา โครงการอย่างนี้มาลง สู่ชุมชน
การพัฒนามันก็ต้องเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเนาะก็มันทำให้เราอยู่สบายขึ้นสบายใจขึ้นสิ่งแวดล้อมดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าควรที่จะต้องพัฒนาแล้วก็การเคหะทำอย่างเดียวไม่ได้เนาะคนในชุมชนก็ต้องช่วยกันด้วยอันดับแรกขอขอบคุณการเคหะแห่งชาติก่อนนะคะที่มีกิจกรรมอบรมแบบนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ขอขอบคุณทางท่านวิทยากรด้วยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็อันดับต่อมาก็คือ ผู้นำทุกคนที่มาเข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้นะคะก็ ทุกคนแบบเป็นน่ารักเป็นกันเองมากก็ขอบคุณค่ะที่ให้ประสบการณ์ดีๆกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นค่ะ
สำหรับการอบรมดังกล่าว จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าอบรมได้รับความรู้ความเข้าใจ ถึงบทบาทหน้าที่ของผู้นำชุมชน ผู้นำตามธรรมชาติ และการทำงานร่วมกัน ตลอดจนการทำงานเป็นทีม ด้วยการให้คนในชุมชนได้มีส่วนร่วมคิดร่วมทำ ร่วมกำหนดแนวทาง จนสามารถแก้ไขปัญหาชุมชนที่เผชิญอยู่ร่วมกันได้ โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์ประชาพงษ์ สัตยวณิช เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ หัวข้อ บทบาทผู้นำชุมชนกับการสร้างความสำเร็จร่วมกันและเทคนิคการประสานงานในชุมชน และเทคนิคการพูดในที่ชุมชน รวมถึงได้ให้ผู้อยู่อาศัย ระดมความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ถึงแนวทางการขับเคลื่อนการฟื้นฟูและการพัฒนาเมือง โครงการแขกชุมชนห้วยขวางให้ประสบความสำเร็จอีกด้วย